ปัจจัย หรือเรียกว่าเหตุ นะผลคือเรียกว่าปัจจยุบัน หรือเรียกว่าผลในอย่างนี้นะเพราะฉะนั้น ตัวเหตุอันใกล้ที่ทำให้จิตเกิดเนี่ย ในภาษาธรรมเนี่ยภาษาบาลี หรือภาษาธรรมเนี่ยเรียกว่า ปุเรชาตวัตถุ นะเป็นปุเรชาตวัตถุเป็นรูปนะ เหตุที่ทำให้จิตเกิดเนี่ยเป็นรูปนะเป็นปุเรชาตวัตถุ นะมันก็จะประกอบด้วย รูปที่เป็นที่ตั้งของจิต และก็รูปที่เป็นอารมณ์ รูปที่เป็นอารมณ์ของจิต นะอย่างรูปที่เป็นที่ตั้งของจิตเนี่ยจิตมันจะเกิดทั้งหมด5 6 ทวาร นะ จิตจะเกิดทั้งหมด6ทวาร รูปที่เป็นที่ตั้งเนี่ยเป็นภาษาทรูป นะก็จะมีจักขุภาษาทะนี่เกิดทางตา ทำให้จักขุวิญญาณเกิด โสตภาษาทะรูปนี้เกิดทางหู นะทำให้โสตวิญญาณเกิด แล้วก็คานะภาษาทะ นะรูปนี้เกิดทางจมูกนะจะทำให้ฆานวิญญาณเนี่ยเกิดนะได้กลิ่น ต่อมาก็ รูปที่เกิดทางลิ้นนะ เรียกว่า ชิวหาภาษาทะ นะก็จะทำให้ชิวหาวิญญาณนี้เกิด ต่อมาก็รูปที่เกิดทางกายเขาเรียกว่ากายภาษาทะ นะก็จะทำให้ กายวิญญาณเกิด แล้วก็รูปที่ทำให้จิตเกิดที่ใจที่มโนทวารเนี่ยเรียกว่าหัตถยวัตถุปุเรชาตะ นะก็จะทำให้จิตทั้งหมดที่เกิดจุดที่ใจเนี่ยทั้งหมดเนี่ย79 ดวงนะ จะเกิดที่ ตัว ปุเรชาตะนะหัตถยวัตถุปุเรชาตะเหล่านี้นะ